สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ฮ้อนแฮงพี่น้อง มื้อนี้พาลูกชายมาแคนดง ได้ละ <laughs> มันว่ามันย้านกล้อง <laughs> เดี๋ยวอยู่นี่ <laughs> หันมา อุ้ย แน่แกนิสัยเสีย ได้อยู่ได้กินซุมื้อย้อนหยัง ย้อนถ่ายคลิป ยา ห่วย เมนูเป็นตากินแฮง โดนๆ เพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นยังมาเปิดร้านเลยพี่น้อง <laughs> โซสิได้กิน เป็นยังบุญยังคุณข่อยได้นี่เด้มากินร้านเพิ่น แดดฮ้องแฮง เหงื่อแตกเหงื่อแตน เบิ่งนี่เบิ่งเหงื่อ หน้าก็มีแต่คราบแป้งละ คิดไปก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิตื่น วันนี้พาลูกชายเทวดามาแคนดงค่ะทุกคน หลายวันแล้วที่วุ้นไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าบ่ได้ออกไปไส อยู่แต่บ้าน บ่มีคลิปสิลงให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาแว่น เดี๋ยวสิพาขี่รถเข้าป่ายางเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้เบิ่งบรรยากาศข้างทางโดนแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาขี่รถกลับบ้านเข้าสวนยาง เดี๋ยวจะให้พี่แน็กเป็นคนขับ
เป็นปีตอนไหน
โอ้ย สิเป็นลม อยู่บ้านคนเป็นโควิดหลายเด้พี่น้อง
โอ้ย ดู
อยู่บ้านวุ้นน่ะ คนเป็นโควิด 16 คนแล้วนะคะ แต่คือเราไม่ได้ไปโอนอัวนะคะ <laughs> คือวุ้นกับครอบครัวนี่คือบ่ได้ไปโอนอัวนำเขาเจ้าเนาะ วุ้นก็แบบอยู่บ้านเจ้าของ กินกินนอนนอนอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ แล้วก็จะมาแคนดงก็ประมาณนี้แล้วก็เข้าบ้านนะคะ แต่ว่าตี๋เล็กไปแล้วค่ะ ตื่นเช้ามารีบออกจากบ้านค่ะ กลัวโควิด ตอนนี้เราก็สั่งเครปอยู่นะคะ เดี๋ยวหมุนกล้องก่อน นี่ นางแน็กสั่ง แน็กสั่งอะไรนะ พริกเผาหมูหยอง ของวุ้นสั่งตัวนี้ เดี๋ยววุ้นไม่เคยกินหรอก แต่วุ้นอยากลอง หน้าตาแซ่บแท้ แต่เฮาต้องลองก่อน ถ้าลองติดใจเฮาก็มาใหม่ ถ้าว่ามาคันรอบหลังบ่แม่ค้าบ่เห็นมาแสดงว่า โอ้ย มันบ่แซ่บแล้วค่ะนี่ <laughs> แต่แท้บ่แม่นเด้อพี่น้อง แม่ค้าบ่ค่อยเปิดร้าน แม่ค้าว่าแล้วแต่อารมณ์ว่าซั่น แต่ว่าเมนูเราเป็นตากิน เป็นตากินเด้ เบิ่งติล่ะ ราคาก็ประมาณนี้แหละเนาะ ทุกอย่างอะไรทุกวันนี้แพงหมดค่ะ แพงจนแม่ค้าบ่อยากเปิดร้านพุ้นล่ะพี่น้อง แพงแฮงว่าซั่น ปกติวุ้นไปร้านอื่นจะไม่มีแบบนี้นะคะ เนี่ยแหละวุ้นเพิ่งเคยเห็นว่าเปิดพัดลมให้เครป <laughs> สูตรเด็ดร้านแม่ค้านะคะ ทีแรกดีใจเห็นมาถึงเปิดพัดลมเราก็นึกว่า โอ้ สงสัยแม่ค้าย้านเฮาฮ้อนเด้อว่า บ่ได้แท้บ่แม่นพี่น้อง เราเปิดให้เครปเรา เพราะว่าสูตรเรา เราบอกว่า คันเฮาเปิดพัดลมไว้แล้วเวลาเราเฮ็ดเสร็จนี่ เราสิเอาเครปใส่ในนี่ แล้วบัดนี้ มันสิอายความฮ้อน มันสิออกไว แล้วมันสิเฮ็ดให้เครปเย็น อันนี้เป็นสูตรเราแต่บ่ฮู้ว่าเราแพงสูตรบ่ได้พี่น้อง <laughs> แต่ว่าตอนนี้เขาจอบเบิ่งสูตรเราแล้ว <laughs> อร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่
แม่ มันไม่เคฟเจมันคือเคฟวิศวะ
เดี๋ยววุ่นถามแม่ค้าก่อนแม่ค้าเป็นหยังคือได้ตั้งชื่อว่าเควิศวะ
เว้ยนี่ไปซื้อแฟรนไชส์เขามา
ฮะ
ไปซื้อแฟรนไชส์เขามา
อ๋อซื้อแฟรนไชส์เขาซื้อวิศวะ โอ้ซื้ออ่านห่านเขาอ่ะซื้อสูตรเขาอ่ะ
จ้า
อ๋อแพงบ่
เมืองเก่า
แน็กไปเฮาไปเรียนเฮามาเปิดขายเถอะ
หายบ่ออกดอกแม่เฮ็ดบ่คือ
อ๋อเฮาต้องมี FC แหละแถวแค้นดงต้องมี FC เฮามาขายแข่งกับเรา
เขาก็ซื้อย้อนแม่ดังไปซื้อย้อนมันแซ่บดอก
<laughs> เอาบ่เสียมันคือมาซื้อของเพิ่นสันอย่ามาบอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดนปานนั้น
ของแม่กับของเพิ่นบ่คือกัน
เอ้ากระสูตรมันเข้าใจบ่
อย่าเปรียบเทียบแม่บ่คือกัน
เขาซื้อสูตร มันน่ากินมากทุกคน ใส่ทะลักเลยเนี่ย
แบบ
สุดยอดเลย
มาเมื่อใดเขาจังบ่พอ
มาเบอร์ใดเกี่ยวมื้อวานก็มามื้อวานก่อนก็มา
วันก็เปิด
แนกบอกว่าบ่เห็น แม่นเจ้าปีจักโมง
ทุ่มหนึ่ง
บัดหลังต้องเอาเบอร์โทรไว้บ่ เสียว่าแม่ค้าเปิดร้านบ่
จ้างไว้รถยางหัวไว้มาสับ
คอยดูนะคะว่า
เอ้ยแม่
เขาจะทำยังไง
ตีเล็กอีกแล้ว
ฮะ
ตีเล็กอีกแล้ว
ไปใส่พอแต่ตีเล็กแถวนี้ตีเล็กตีตลาดแตกแล้ว
อะไร
ช่อง YouTube ไอ้สติกเกอร์ตีเล็กอ่ะที่เขาติดกับรถติดกับอะไรนะนี่พี่น้องเราสิตั้งสี่แหละแล้วบัดนี้พัดลมกับสิทอให้มันเย็นอุ้ยน่ากินมากทุกคน เบิ่งจิลาหน้าตา อันเราเฮ็ดนี่เป็นตาแซ่บบ่ต้องเบิ่งหน้าตาแม่ค้าเด้อแม่ค้าก็น่าฮักอยู่
อย่าให้ตีลง
เดี๋ยวผู้สิงัดหนาแม่
เว้าหยอกแม่ค้าไปสั่นละบ่ฮู้สิหยอกหยังอุ้ยเบิ่งหน้าตาแล้วเราก็จะเอาไว้แบบนี้สักพักนะคะ เพื่อให้มันกรอบ ให้มันอากาศร้อนมันระเหยออกแล้วเวลาเฮาถือมันสีได้บ่เหี่ยว
อุ้ย คือมันยังตกขาฉันนี่ ไปไม่เสียบหรอ
เอานิสัยเสียคนตากพัดลมอยู่มาลากินของเขาเนี่ย
อารมณ์เจาะ
ราคานะคะของน้องแน็กนี่เท่าไหร่นะไอพี่เผาหมูหยองเท่าไหร่นะ ไอนี่จะ25 บาทนะคะส่วนของวุ้น45 บาทนะคะถามว่า
ไม่ได้แม่
ราคาแพงไหมสำหรับวุ้นก็ว่าไม่แพง เพราะว่ามันหรูหราหมาเห่ามาก
นี่หมา
ตอนนี้เรารอให้มันเย็นนะคะเดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์ก่อน ค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
1,800,000เนี่ยในบัญชีแม่โอนไปเบิดเลย
70ค่ะ
70 บาทนะคะเดี๋ยวหาตังค์ก่อน 70 บาท มันเย็นแล้วแม่นบ่นี่ ขับไปฮอดบ้านมันจะกรอบบ่ ยังกรอบอยู่บ่ กรอบอยู่หรอมันเย็นเหรอ แน่แน่ขับเด้อ
อ๋อ กินเลย
เคยขับเคยกินได้ติ เอาแน่สิเฮ็ดจังไหนเอาตกลงกันก่อน
เฮ็ดจังไดก็ไปกินอยู่บ้าน
นั่นแหละแน่จะขับรถบ่
ที่ได้ครับตัวแม่ให้คำนี้ แม่ซื้อหายมันแตกค่ะแตกนะคิดเงินนะแม่25 บาทตามราคา
สรุป สรุปวุ้นน่าจะไม่ได้ถ่ายตอนขับรถนะคะ เพราะว่ามันอันตราย ตอนนี้เขาทำถนนด้วย ถ่ายลำบาก เดี๋ยวไงไปเจอกันที่บ้านเนาะทุกคน บ๊ายบายค่ะ